โอ้ย
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้อง ออกมาทุ่งนาน้องเตยยามมื้อแลง
ร้านนี้เป็นป้ายสุดท้าย
ยายนุ้ยพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแต่ยามมื้อเว็นหลาย มันฮ้อนเนาะพี่น้อง เลยมาไทยเลยมาเบิ่งให้พามาเบิ่งยามมื้อแลงนะจ้ะเนาะ มันก็มืดแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าในโทรศัพท์มันบ่ทันได้เสียงมันนั่นอยู่ พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามมื้อแลง มาแต่ยามมื้อเว็นมันฮ้อนหลาย พูดล่ะพี่น้อง ร้านกาแฟสวยงามเด้พี่น้องยามมื้อแลงอ่ะ
มาตั้งแต่พุ่นแหม่
บรรยากาศยามมื้อแลง ร้านกาแฟบรรยากาศร้านกาแฟเด้อพี่น้อง ยามมื้อแลงเบิ่งน้องต้าวลูกตาลอยู่จั่งใด น้องเตยอยู่กับหมู่ กำลังเว้ากันอยู่เนาะพี่น้องเด้อ เบิ่งทั้งพี่ ยายนุ้ยพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงซั่นล่ะจ้าเพราะว่ายามมื้อเว็นมันร้อนเนาะพี่น้องเนาะ มันแตกต่างกันพอ <laughs> อีหลา อีหลาเฮ็ดหยัง น้องตาลอยู่กับไผลูก อ๋อกินข้าวแล้วติ หมู่มาหาเล่นน้ำ น้องเตย อยู่บ้านกับตาลูกตาลมาอยู่เป็นหมู่ นางจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าน้องเตยกับน้องมิว น้องเตยกับน้องมิวไปเที่ยวอยู่เนาะจ้ะ พี่น้องเบิ่งหน่อไม้หน่อนี้ยังเสีย <laughs> โกโดอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้ยมื้ออื่นยายนุ้ยมาเอาแท้ๆล่ะมื้ออื่นนะ มื้ออื่นยายนุ้ยมาเอาหน่อไม้ไปหมก กินหมกหน่อไม้ บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องสระน้ำ เปิดไฟไว้ ยามมื้อคืนบรรยากาศยามมื้อคืนก็จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้อง ยามมื้อแลง บ่ทันได้คืนดีดอกบ่ทันได้ค่ำดีดอกพี่น้อง บรรยากาศก็เสียง จิ้งหรีดเลไล ฮ้อง เสียง เขียด เสียงแมงต่างๆน่ะจ้า ยามมื้อแลงเนาะ ต้นไม้ หมู่น้องเตย
ที่เอาลูกไป เอาโทรศัพท์ไป จอด เขาจอดกระบะไว้ จอดมอไซค์ได้ จัดจะพุ่นแหม่ เราซองครึ่งนั่งกินล้อ ที่ว่าเราซองครึ่งผมนั่งกินล้อ
ฝนว่าสิตกก็บ่ตกเด้อพี่น้องมื้อเนี่ย อันมืดฟ้าฮ้องมา ฮ้องมาแล้วก็อัน รินมาหน่อยหนึ่งพอดินหลายนี่ล่ะพี่น้องมื้อเนี่ย โอ้ย เอาใจสิขาดพี่น้องเอ้ย เอาคักเอาแน่ ป๊าด คันแม่นตก ดูๆ ซุมื้อยายนุ้ยว่าแม่นเห็ดออกพู้นแหล้วพี่น้อง เอาแฮงหลาย เนาะจ้ะ เอาแฮงหลาย โอ้ย
ว่าปู่ยังนั่นละซั่น ไปเบิ่งเลยซั่น
เพิ่นมาถาม เพิ่นมานำหาหมู่กันอีก ว่าแม่นมาร้านกาแฟบ่ว่าซั่น นะพี่น้อง นำหากัน ฟ้าก็เป็นตาตก ตาตก แต่ก็บ่ตกพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ เนาะจ้ะเนาะ ยายนุ้ยหัวล้านพาออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย สงกรานต์ก็สิ้นสุดไปแล้วก็ให้ว่า สู้ ผู้ใดสู้การสู้งานก็สู้ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ มีกำลังใจแล้ว มาชาร์จแบตเตอรี่เต็มแล้วก็กลับไปทำการทำงาน สู้ต่อไปจ้า สู้ไปนำกันอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยายนุ้ยก็สู้ งานไผงานมันเนาะพี่น้องเนาะ หน้าที่การงานไผบ่คือกัน บางท่านบางคนก็ ยากแน่ บางท่านบางคนก็ง่ายเนาะ งานเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็สำบาย บางคนก็ลำบาก บางคนในห้องแอร์ บางคนตากแดด พี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าที่การงานก็ยังบ่คือกัน การใช้ชีวิตก็บ่คือกันดอกเนาะพี่น้องเนาะ ต้นทุนมันก็บ่คือกัน คือว่าล่ะพี่น้อง ต้นทุน ผู้ต้นทุนน้อย ผู้ต้นทุนหลาย ก็เป็นตานั่งอยู่เดะล่ะพี่น้องยามมื้อคืนก็ได้ เป็นตานั่งอยู่ บรรยากาศดีอยู่ยามมื้อคืน แต่ยามมื้อเว็นร้อนหลาย อ้าวหลายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย จนบ่มีหม้องสิอยู่ ฝนก็ว่าสิตกก็บ่ตก พอรินๆ เดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้เดินทางจากบ้านสิลงกรุงเทพไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน เลยกรุงเทพไปก็โอ้ยฟ้าเหลี่ยมพี่น้อง ก็ให้ขับรถโดยสวัสดิภาพเนาะพี่น้องเนาะระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อ ระมัดระวังเมาไม่ขับเด้อจ้ะ ซุมื้อนี้บ่มีผู้ใดดื่มดอกเนาะจ้ะเนาะขับรถ เมาไม่ขับเทศกาลก็แล้วแล้ว เทศกาลสงกรานต์ก็แล้วแล้ว ร้านกาแฟยามมื้อแลงยามมื้อคืนค่ำๆ
แค่ยาผมไม่แทกกันยังตามหาเจ้าเนาะเอามาผู้เดียวแล้วนี่วะ เอาอีกผู้หนึงใส่วะ เขาเห็นเจ้าไป
สู้สู้พี่น้อง
น้ำกัน
สู้ไปนำกัน
นะที่ว่าไปเที่ยวไป
เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพี่น้องเอ้ย
กินเหล้ากินหยัง
ยายนุ้ยเป็นกำลังใจให้เด้อจ้าส่งกำลังใจให้ ปลอดภัยทุกท่านทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้อยๆของยายนุ้ยหัวล้านให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะจ้ามื้อนี้คำมอดเราเล่นอยู่ไสบุพี่น้อง ยายนุ้ยก็บ่รู้ดอก เนาะจ้า บ่รู้ว่าเพิ่นเล่นอยู่ไส
เพื่อนป้าเนี่ยสิว่าอยู่หันละ ไปรวดไปเห็นอยู่หันละ
ยายนุ้ยก็ออกมายามมื้อแลงหมู่น้องเตยก็ออกมาหาเนาะจ้า น้องเตยก็เก็บร้านแล้ว
บ่มีหม้องหาแล้วล่ะ
เก็บร้านแล้วแม่นบ่เนี่ย บ่ขายแล้วแม่นบ่เนี่ย
แล้วก็เตลิดไปเบิ่งบ้าน
<laughs> น้องเตยก็นั่งอยู่นี่เด้อพี่น้องกับหมู่สวัสดีจ้า
ก็เลยไปเล่นข้าวแลงค่ะ
เออยังได้กินข้าวแล้วติคือหิวข้าวแท้กินนำแหน่ มาพี่น้องมาโฮมแลงนำน้องเตยเฮามื้อเนี่ย สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า
เขาซื้อตำบักหุ่ง